เดือนนี้ผักคะน้าแพงขึ้น 20% ถามว่ามันต้องแพงขึ้นมาจากไหนอะลูก
มาจากร้อย
แพงขึ้นมาจาก ราคาเดิม
ร้อย มันก็เดิม
เดือนเนี้ย ผักแพงขึ้น แปลว่ามันต้องเทียบกับราคาของ ก่อนจะถึงเดือนนี้ใช่ป่ะ ก็อาจจะเทียบกับราคาเดือนที่แล้วครับ เห็นนะ แปลว่าราคาตอนเดือนที่แล้วก็จะถือเป็น 100% เป็นราคาเดิมนะครับ เอานะ งั้นราคาเดิมถือเป็น 100% นะครับ เดือนนี้มันแพงขึ้น 20% ราคาใหม่จึงเป็น 120% เนี่ยราคาของเดือนนี้คือ 120% นะ 120% ของราคาเดือนที่แล้วนะครับราคาเดือนนี้ ถือเป็น 120% ของราคาเดือนที่แล้วนะครับ นะ ราคาใหม่ของเดือนนี้นะครับ เท่ากับ 120% ของราคาเดิมเดือนที่แล้ว อ่ะ โดยเดือนนี้มันราคากิโลละ36 บาท แปลว่าราคาใหม่ตรงนี้แหละครับคือ36 บาท36นี่คือราคาใหม่นะ ราคาเดิมถูกกว่านี้ เอาละครับมา งั้นถ้าราคาเดิม100 บาทมันจะต้องแพงขึ้น20 บาททำให้ราคาใหม่จะเป็น120นะครับจากประโยคที่บอกว่าแพงขึ้น 20% นะครับ จากประโยคที่พูดว่าแพงขึ้น 20% จากประโยคที่พูดว่าแพงขึ้น 20% นะครับ เนี่ยเราจะตีความได้ว่าถ้าราคาเดิม100 บาทจะแพงขึ้น20 บาทราคาใหม่ก็จะเป็น120 บาท นะ ผมเขียนให้มันอ่านดูดีกว่านี้หน่อยอ่ะ แพงขึ้น 20% จากท่อนเนี้ย มันทำให้เราตีความได้ว่าถ้าราคาเดิม100 บาทจะแพงขึ้น20 บาทราคาใหม่จะกลายเป็น120 บาทนะครับ อ่ะ วิธีที่1นะครับ ถ้าเรามองเป็นส่วนเนาะ ราคาเดิม100ส่วน ราคาใหม่มันจะกลายเป็น120ส่วนนะครับ สิ่งที่เรารู้มาคือราคาใหม่ครับ สิ่งที่เรารู้มาตรงนี้คือราคาใหม่ ราคาใหม่ตรงนี้36 บาท ราคาเดิมคือ100ส่วนนะครับ เพราะฉะนั้น120ส่วน จะเท่ากับ36 บาท ตรงนี้คือราคาใหม่นะ ราคาใหม่120ส่วนเท่ากับ36บาทเด็กๆก็เทียบหา1ส่วน ก็ต้องลดลง120เท่า ถ้าเขาอยากรู้ส่วนที่แพงขึ้นสมมุติเล่นๆนะอย่าเพิ่งจดตามนะ ถ้าเขาอยากรู้ส่วนที่แพงขึ้น เด็กๆก็จะเทียบ20ส่วนใช่ไหม
ใช่
เด็กๆก็จะเอาตรงเนี้ย คูณด้วย20เข้าไป จะเอา1ส่วนคูณที่20เข้าไปแต่เขาไม่ได้อยากรู้ตรงนั้น เขาไม่ได้อยากรู้ตรงส่วนที่มันแพงขึ้นเขาอยากรู้ตรงราคาเดิม สิ่งที่เขาอยากรู้นะคือราคาเดิมนะ ราคาเดิมมันคือ100ส่วนใช่ป่ะ ลูกก็เอา1ส่วนเนี่ยคูณเพิ่ม100เท่า เพื่อจะได้กลายเป็น100ส่วน 0 0ตัดไป12 1 12 12 3 36 3คูณ10ก็ได้30บาทอันเนี้ย ได้ละได้ราคาเดิมแล้วนี่วิธีที่1งงๆตรงไหนไหมลูก วิธีที่2ครับ ราคาใหม่เป็น 120% ของราคาเดิมลูกก็ แทนเลย นะเราอาจจะให้ราคาเดิมเนี่ยเป็น x บาทไว้ก่อนนะครับ นะให้ราคาเดิมเป็น x บาท หรือไม่ต้องก็ได้อะเอาเป็นคำว่าราคาเดิมนี่แหละ นะแทนเลยนะ ราคาใหม่36เป็นก็คือเครื่องหมายเท่ากับ 120% ก็120ส่วน100ของ ก็คือคูณราคาเดิม นะ ครูสลับฝั่งนะครับครูสลับฝั่งนะไม่ได้ย้ายข้างนะสลับฝั่ง120ส่วน100คูณราคาเดิม ก็จะเท่ากับ36แล้ว ย้ายให้เหลือแต่คำว่าราคาเดิม อยู่ฝั่งนี้คูณ120ส่วน100ย้ายข้ามฝั่งไป ก็จะไปคูณด้วย100ส่วน120เนี่ยครับ ย้ายตรงนี้ข้ามฝั่งไปเพื่อให้มันเหลือแต่คำว่าราคาเดิม อ่ะ งงๆไหมครับ มันก็จะได้ ราคาเดิมเท่ากับ0ตัด0 12 1 12 12 3 36 3คูณ10ก็30เนี่ยราคาเดิมก็คือ30 บาท อ่ะ งงวิธีที่2หรือเปล่าครับ วิธีที่3เราจะใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ครับ สิ่งที่เรารู้มาคือราคาใหม่ สิ่งที่อยากรู้คือราคาเดิมดังนั้นจากการตีความท่อนนี้ครับตีความคำว่าแพงขึ้น 20% เนี่ย เราตีความได้ออกมาเป็น3บล็อกนี้ใช่ป่ะ บล็อกราคาเดิมบล็อกส่วนที่แพงขึ้นแล้วก็บล็อกราคาใหม่ใช่ไหมครับ สิ่งที่เรารู้คือราคาใหม่36 บาท สิ่งที่อยากรู้คือราคาเดิมเพราะฉะนั้นลูกก็ตัดเอาบล็อกราคาใหม่กับบล็อกราคาเดิมมาใช้ครับ บล็อกตรงแพงขึ้นไม่ต้องเอามา สิ่งที่รู้คือราคาใหม่ กับสิ่งที่อยากรู้คือราคาเดิมลูกจึงตัดเอา2บล็อกนี้มาครับ ตัดเอา2บล็อกนี้มาตอนจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะ โดยอยากรู้ราคาเดิมใช่ไหมอยากรู้อะไรต้องเอาสิ่งนั้นไว้ขวาใช่ป่ะ ลูกจึงต้องเอาราคาเดิมไว้ขวาครับราคาใหม่ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาทางด้านซ้าย ราคาเดิมอยู่ด้านขวาก็เลยได้ว่าถ้าราคาใหม่เป็น120เนี่ยราคาใหม่เป็น120ราคาเดิมจะเป็น100เนี่ยครับก็จะกลายเป็นตรงนี้ไปครับ เนี่ยได้มาจากการแปลความของตรงนี้แหละครับ แล้วเลือกใช้ จาก3บล็อกเลือกใช้2บล็อก ข้อมูลไม่ได้เกี่ยว สิ่งที่รู้มาคือราคาใหม่36 บาท แล้วเขาอยากรู้ราคาเดิมลูกจึงต้องใช้2บล็อกนี้ราคาใหม่กับราคาเดิมบล็อกนี้ไม่ต้อง บล็อกนี้ไม่ต้องใช้ นะครับ แล้วก็จะมาดูว่าจะเอาอันไหนไว้ซ้ายไว้ขวาอยากรู้เรื่องอะไรต้องเอาสิ่งนั้นไว้ขวาใช่ไหม อยากรู้ราคาเดิมลูกเลยต้องเอาราคาเดิมไว้ขวาเนี่ยไอเนี่ยต้องอยู่ขวา ราคาใหม่ต้องไปอยู่ซ้ายไอนี้ต้องไปอยู่ซ้าย เนี่ย ก็เลยขึ้นต้นมาด้วยราคาใหม่120ราคาเดิมจะเป็น100โอเคยัง อ่ะ บัญญัติไตรยางศ์คือการเทียบ3บรรทัด บรรทัดที่2จะเทียบ1 ถ้าราคาใหม่เป็น1บาทล่ะ อย่างเงี้ยมันก็ลดลง120เท่าใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ต้องลดลงไป120เท่าด้วย ลดลง120เท่าก็ต้องหารด้วย120ไม่ใช่หารด้วย100ลดลง120เท่า แล้วเสร็จแล้วก็มาเทียบราคาใหม่ที่แท้จริงเป็น36บาท อย่างนี้เพิ่ม36เท่า ราคาเดิม ตรงนี้ก็ต้องเพิ่ม36เท่า ก็คูณ36เข้าไป ตัดทอน ตรงนี้ก็จะกลายเป็น10คูณ3เท่ากับ30บาท ราคาเดิมเป็น30บาทนะครับ